ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้นะครับเป็นเสาร์ของวันที่29มีนา2568พี่น้องนะครับ มื้อนี้พ่อใจดีก็สิพาไปตามแนวทางรัฐบาลไทยพี่น้องนะครับก่อนเราสิไปลาวพี่น้องลงไทยไว้สะก่อน วันอาทิตย์พ่อใจดีจังสีจัดลาวพัฒนาให้เด้อ นะครับ ลาวพัฒนาเมื่อคืนกับพ่อเฮ็ดให้พี่น้องผิดหวัง7สำนัก7อาจารย์ก็มาหา445พี่น้อง จับคู่บ่ผิดหวัง นะครับแม้กระทั่งตัวลูดตัววิ่งพี่น้องเฮ็ดให้พี่น้องมีความสุขกันทั่วหน้า พี่น้องนะครับ บ่ว่าสิเป็นไทยเป็นลาวพี่น้องนะครับเนาะ มาแน่นอนพี่น้อง ถือกันได้ลุ้นกันแน่นอนพี่น้องนะครับเนาะใกล้สิเมษาแล้ว นะครับพี่น้องพยายามตั้งจิตตั้งใจ นะครับเอาใจใส่ นะครับเพื่อ มีโชคมีลาภกันพี่น้องนะครับพ่อใจดีก็บ่ได้นิ่งเฉยครับพยายามทำดีที่สุดให้ดีที่สุดพี่น้องนะครับ กับสำหรับแนวทาง7สำนัก7อาจารย์บ่เฮ็ดให้ผิดหวังพี่น้องนะครับ7สำนัก7อาจารย์นะครับถ้ารวมๆกันแล้วแนวทางถ้าใกล้เคียงกัน พี่น้องตัวใดที่มันตรงกันคัดแยกออกมาคัดแยก7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง ถือแน่นอนพี่น้องนะครับเนาะวิธีการคัดตัวใดออกมาที่มันตรงคัดออกมามันมีจากคูมันมีจากชุดพี่น้องมันสิเป็นการไม่เยอะพี่น้องนะครับเนาะ ให้พี่น้องพิจารณาลองมึงเด้อ นะครับงวดที่ผ่านมาพ่อใจดีก็ให้63ก็ออก63ตรงๆเจ๊อ้อยมาทั้ง32มาทั้ง63พี่น้องตรงๆเลยนะครับ มื้อนี้ ก็เลยสิพาไปตามแนวทางของเจ๊อ้อยกันพี่น้องนางเอกทางช่องเนาะนะครับแนวทางของรัฐบาลไทยบอกว่าลาวบอกว่าไทยเราเก่งอีหลีพี่น้องนะครับให้ติดตามเล่า นะครับ สำหรับเจ๊อ้อยเด้อ วันที่1เดือน4 68พี่น้องนะครับเนาะ วันที่1วันที่1/4พี่น้อง นะครับ ทับ68พี่น้องนะครับ ทับ4ทับ68พี่น้องนะรัฐบาลไทย พี่น้องนะครับเนาะ รัฐบาลไทยนะครับ รัฐบาลไทยเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อ จำชื่อแล้วไว้ดีๆพี่น้อง รัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมา เข้าทั้งบนทั้งล่าง63กับ32ตรงๆบ่ต้องกลับพี่น้องเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้พี่น้องเด้อเพราะว่า ทางพ่อใจดีได้เก็บของเมียนของใหม่เบิดเพราะว่ามันติดไข้หวัดแล้วมันก็เลยต้องเมียนบ้านจัดบ้านใหม่ก็เลยบ่ได้เอาของเก่ามาให้เบิ่งพี่น้องนะครับเข้าไปเบิ่งในคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับแม่นบ่แม่นจริงบ่จริงพี่น้องเอาแต่ความจริงมาเว้าพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน ล่าง รู้สึกว่าสิเข้าหมดทุกอาจารย์นะครับนะของเงินรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาสิหลุดอยู่แค่อาจารย์เดียวนะพี่น้องนะครับนะ วิ่งบนล่าง เจ๊อ้อยวิ่งบนล่างนะพี่น้องเนาะ นะครับ0กับ8พี่น้องนะครับ0กับ8เด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่คือแนวทางของเพิ่น ส่งสัญญาณที่ดีมาแล้ว รัฐบาลไทย ใครเป็นแฟนคลับแฟนช่องเจ๊อ้อยก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวฉลองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเตรียมตัวฉลองกันอีกหนึ่งครั้งหรือครั้งหนึ่ง นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งเจ๊อ้อยจับคู่ให้พี่ให้น้องเนาะเพิ่นสิจับคู่ยังไงพี่ให้น้องนะครับสำหรับเจ๊อ้อยเนาะ จับคู่พี่น้องนะครับ เจ๊อ้อยจับคู่พี่น้องโอ้จับคู่ก็บ่ธรรมดา นะครับสวยสดงดงาม นะครับ0 1 0 4มักกระจัดได้พี่น้องเด้อ ขัดก็ผ่าน นะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อ 05บ่มีผู้ใดทราบได้บ่มีผู้ใดดูได้พี่น้องเป็นแค่สูตรแค่เลขคำนวณ นะครับเป็นแค่สูตรแค่คำนวณเด้อ นะครับ04 05 08นะครับ มีแค่ สูตรเท่านั้นที่สิตัดสินใจ เข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับบ่มีผู้ใดทราบได้ดูได้ดอกพี่น้อง ว่ามาจริงแท้แน่นอนตัวไหนไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบเด้อ นะครับ รู้ได้ทราบได้ก็คือสูตร กับเลขคำนวณ กับเลขสูตรเพิ่นเท่านั้นที่สิรู้ว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับ มาเบิ่งชุดที่สองพี่น้องชุดที่สองของเจ๊อ้อยเด้อ8 1 8 4 8 7 8 9นะครับนี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อย นะครับอยู่กับพี่กับน้องสิเป็นคนตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง นะครับ มักกะจัดคัดกะพันพี่น้องนะครับ วันที่1 เมษายน 2568พี่น้องรัฐบาลไทยเจ๊อ้อยได้พี่น้องเด้อ วิ่งบนล่าง0กับ8จับคู่01 04 05 08พี่น้อง81 84 87 89พี่น้องงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข่าทั้งบนทั้งล่างได้พี่น้องเด้อ นะครับเพิ่นเข่าทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง นะครับเพิ่นเข่า63ตรงๆ พี่น้อง32ตรงๆพี่น้องนะครับให้ไปเบิ่งย้อนหลังได้พี่น้องเด้อเพราะว่าพอใจดีทำความสะอาดบ้านจากเขาเก็บบ้านไปได้แม่บ้านก็ได้จากเพิ่นเก็บเอาไปไว้ทางใดหลักฐาน เนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องขอฝากเจ๊อ้อยน้ำเนี่ยกันแล้วกันพี่น้องรัฐบาลไทย นะครับวันอาทิตย์จังค่อยพอกันกับลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊อ้อยกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเด้อขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยสุขสุขคนสวัสดีครับ